โอเค สวัสดีนะครับ ก็หลังจากที่เราจบ quest เนาะไอ้ Secret Forest เนี่ยนะครับ ก็มันจะอยู่ที่ประมาณ 58 59 แบบเนี้ยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ 60 ใช่ไหมแล้วจะไปไหนต่อถ้าเราจบ 4 quest หลักนี้แล้วนะครับ เราก็จะไปที่นี่นะครับ ที่หมูนะครับ เรากดคลิกตรงนี้แล้วก็ไปได้เลยนะครับ ไปกันต่อนะครับทุกคน ซึ่งอพอเรามาที่นี่ใช่ไหม เราอย่าเพิ่งตีนะ เราไปที่เมืองก่อนนะครับ warp ก่อนนะครับ ไปที่เมืองหลักนะครับ ซึ่งเราจะมีขึ้นไปรับ quest เนาะ มันจะมี quest ให้รับอยู่นะครับ นะครับ quest มันจะมีตรงนี้นะครับ ในบ้านนี้อันนึงนะครับ ที่เราต้องรับนะครับ ปึ๊บ นะครับ แล้วก็ quest ทางขวามือเนาะ นี่ตรงนี้นะครับ นี่เนาะ รับไปเลยนะครับ2 quest นะครับ จากนั้นเนี่ยมันจะให้เราไปโจมตี สู้กับหมูป่านะครับเราก็ warp มาด้านบนนี้นะครับ พอเป็น warp ครั้งเดียวแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยชินนะ ต้องบอกก่อนว่าพอดีผมปกตินะจะเล่นเป็นคลาสโจรนะครับ ขึ้นไปข้างบนนะครับซ้ายบนตรงนี้ นี่นะครับ ก็จะมาโผล่ที่ map หมูป่าตรงนี้เนาะ โอเคนะครับ เราก็ ทำการทำ quest ได้เลยนะครับ นี่นะ ก็คือมันจะมีให้ตีหมูป่าเนาะ มันจะมีหมูป่า2สีนะ สีน้ำตาลเข้มกับหมูป่าปกตินะครับเนาะ ให้ตีอย่างละ50ตัวนะครับ แล้วก็ จะให้เก็บเขี้ยวหมูป่าด้วยนะครับนี่เห็นไหมที่มัน drop ลงมาเนี่ยเขี้ยวนะครับ เราก็ตีไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ หรือเพื่อนๆคนไหนอยากเร็วก็กด EXP คูณได้นะเนี่ยนะครับผมก็มี EXP คูณใช่ไหม ตัวละครใหม่เนาะมันมักจะมี EXP คูณนะครับ อันนี้คูณ3เลยนะ แต่ผมเก็บไว้ก่อนดีกว่านะครับ นี่นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ฮิว <laughs> นะครับอย่าลืมเก็บของด้วยนะครับเก็บเขี้ยวด้วยนะครับ ผมลืม buff นี่เองก็ว่าทำไมมันไม่ one shot วะ นะครับลืมกด buff ลืมไปเลยนะครับ นะครับพอ one shot แล้วมันก็เร็วขึ้นใช่ไหม โอเค ปึ๊บเราเหลือเขี้ยวอีกนะครับเหลือเขี้ยวอีก11อัน โอเคนะครับครบแล้วนะครับ แล้วเราก็ไปที่เมืองอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อไปส่ง quest เนาะ เอ้ยไม่ใช่ quest นี้นะครับเป็น quest ของNPC ตรงกลางเมืองกลาง map นี่นะครับ โอเคนะครับพอเราทำ quest แรกเสร็จใช่ไหมมันจะมี quest ให้รับเพิ่มนะครับ นี่เนาะ นี่นะครับรับไปด้วยนะครับเผื่อเราได้ทำนะครับแต่ถ้าเรา60แล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องทำให้มันเสร็จก็ได้นะครับ แต่ผมจะรับไปเผื่อเนาะเผื่อมันจะส่ง quest แล้วมัน60ไปเลยเนาะ หรือใครตีหมูป่าไปเรื่อยๆจน60ก็ได้นะครับ นะครับเข้ามาส่งปุ๊บ จากนั้นนะครับมันก็จะให้เรา ไปตีหมูป่าไฟนะครับ มันจะไล่ไปเรื่อยๆเพื่อนก็คือหมูป่าธรรมดาใช่ไหมหมูป่าไฟหมูป่าเหล็กนะครับมันก็จะไล่ไปเรื่อยตาม map เลยนะครับเนาะ มันก็จะ60พอดีนะครับ นี่นะครับไป ไปซ้ายบนเนาะ แล้วก็ มันก็จะมาถึง map หมูป่าเมื่อกี้ถูกไหมแล้วให้เราไป map ด้านซ้ายต่อเลยครับ อุ๊ยอะไรกล่องอะไร drop อ๋อกล่อง XP นะครับ เอาละไปกันต่อนะครับนี่ก็จะเจอหมูป่าเหล็กใช่ไหม นี่นะครับ ให้เรามาส่ง quest ตรงนี้ก่อนนะครับ ปึ๊บแหม นะครับแล้วก็กดรับ quest ไปนะครับ จากนั้นเราก็ตีหมูป่าเหล็กเลยครับ ผมไม่ one shot ว่ะ นี่นะมันก็จะมี quest ใช่ไหม เก็บเศษหินเนาะจากหมูป่านะครับ แล้วก็มันจะมีมันจะมี2 quest ติดกัน2-3 quest นะเนาะก็คือให้ตีหมูป่าด้วย150ตัวนะครับแล้วก็ จะเป็นในส่วนของเก็บหินนะครับที่ drop จากหมูนะครับก็ลุยกันยาวๆนะครับตรงนี้ คือเราไม่ต้องตีและเก็บไปเลยก็ได้นะเพื่อนเพราะว่ามันใช้จำนวนเยอะใช่ไหมเราก็แบบเคลียร์ map ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับสำหรับคนที่ไม่มี สัตว์เลี้ยงหลายตัวใช่ไหมอย่างผมเนี่ยอย่างอันเนี้ยตัวเนี้ยมีสัตว์เลี้ยงตัวเดียวถูกปะ คือถ้าจะให้แบบเดินเก็บเดินเก็บอะไรเงี้ยมันก็เสียเวลาเราก็วนไปเรื่อยๆเลยครับเพราะว่ากว่าจะ item มันจะ drop ครบ75อันนะเนาะมันก็ค่อนข้างจะใช้เวลานิดนึงนะครับเราก็วนไปเรื่อยๆแล้วก็เก็บทีเดียวนะครับมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเนาะ อ่ะนะครับผมก็วนไปเรื่อยเลยครับ เฮ้ยทำไม one shot ไม่ตายอ่ะ ถ้า one shot ตายนี่สบายแล้วเนี่ย นิดเดียวนะ ตีไปเรื่อยนะครับแต่ว่าเพื่อนๆเห็นมัน item มัน drop หลายชิ้นก็แวะเก็บกันเลยก็ได้นะครับเพราะว่า เราแค่เอาครบเนาะเราไม่ได้มาเก็บเวลนะครับอุ๊ยอุ๊ยกระตุกกระตุกกระตุก นะครับสมมติเดินผ่านก็เก็บไปนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมตั้งใจทำ quest ก่อนเนาะจะได้เสร็จเร็วๆนะครับเพราะว่าจำนวนมันค่อนข้างเยอะใช่ไหม เดี๋ยวคลิปมันจะนานนะครับ แล้วก็อยากทำเวลาด้วยเนาะ ให้ไวที่สุดนะครับ60 ชิ้นแล้วครับเพื่อนๆ โอ้โอ แป๊บนึงนะครับ โอเค ไปต่อนะครับ เมื่อกี้รู้สึกว่า มัน เมาส์ผมมันแบตหมดนะครับ <laughs> เฮ้ยไม่เตรียมพร้อมเลยนะ จะเร่ง speed ซะหน่อยนะครับ โอเค 68 ชิ้นละนะครับ นิดเดียว อีกนิดเดียว อีก 4 ชิ้นครับ อีก 4 ชิ้น ชิ้นเดียว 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 โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราอย่าเพิ่งกลับเมืองนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราส่ง quest ก่อน นะครับ แล้วก็ไป map ซ้ายต่อนะครับ เพื่อไปตีหมูป่า ไฟนะครับ ไปตีหมูป่าไฟนะครับ นี่ ให้มา map ซ้ายนะครับ ก็จะมี quest ใช่ไหม เราก็กดรับ quest ไปเลยตรงนี้นะครับ แล้วก็ map ป้ายนะครับ ตรงนี้ก็จะมี2 quest ด้วยกันเนาะ อ่ะลืมนะครับ เราต้องตีไอ้หมูป่าตรงนี้ก่อนนะครับ หมูป่าเหล็กนะครับ เพื่อหา เขาเรียกว่าไงนะ หา ของนะครับ หา armor นะครับ อีก 75 ชิ้นเนาะ แล้วก็ quest มันจะให้ตีหมูป่าตัวเนี้ยอีก 200 ตัวนะครับ เราก็ทำก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปหมูป่าไฟเนาะ quest มันจะต่อเนื่องกันไปเป็นทางเดียวนะครับ มันก็จะง่ายหน่อยนะครับ เนาะ เหมือนเดิมนะครับ มันจำนวนเยอะใช่ไหม เราก็จะวนไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวพระผมเนี่ยมัน ไม่มี link skill นะครับ แล้วก็ไม่มีของเนาะ ใช้ของฟรีนะครับ มันก็เลย จะ ไม่ one hit นะครับ เห็นไหม มันจะเป็น two hit เงี้ยนะครับ ไปนะครับ ไปนะครับ เร่ง speed ครับ เร่ง speed เวลาโดนชนกระเด็นนี่ก็แบบว่าเซ็งๆเหมือนกันเนาะ เนี่ยเห็นไหมเวลาโดนชนแล้วมันกระเด็นอะ ถ้าได้ประตูหมาป่านะหรือว่าวาร์ปสีเหลืองๆนะครับมาช่วยเนี่ยมันก็จะเลเวลไวขึ้นนะครับขอให้มันโผล่มาเถอะนะครับ จะทำให้เรา60ได้เร็วนะครับเพราะว่าเราถึงแค่60ก็พอเนาะแล้วเราก็ไปที่ quest ของ ต่อไปได้เลยนะครับ quest mushroom นะครับ95 96ตัวนะครับเราต้องตีถึง200นะ อารมณ์เหมือนเก็บเลเวลไปในตัวนะครับ โอเคนะครับ ปึ๊บ130ตัวละนะครับอีกนิดเดียวนะครับอีก70เท่านั้น ไปเร่ง speed ครับเร่ง speed ถ้าเป็นอาชีพอื่นนี่ one shot ไปหมดแล้วนะครับอ่ะส่ง quest นะครับ ฮึบ59แล้วเพื่อนๆอีกแค่เลเวลเดียวนะครับเราจะได้ไป quest ต่อได้นะครับ อัพ INT ไปก่อน อันนี้ไม่มีเพิ่มความแรงแล้วนะ ไม่มีแล้วนะครับ เดี๋ยว60ก็ได้เปลี่ยนคลาสด้วยนะครับก็จะเก่งขึ้นมาอีกนะครับ ไอเทมครบแล้วนะครับเหลือแค่ตี200ตัวเนาะ ฮึบ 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 ฮึบฮึบ โอเคเรียบร้อยนะครับ ไอตัวใหญ่นี่เราตีก็ได้นะ เผื่อมันจะ drop กล่อง drop อะไรนะครับ อ่ะโอเคนะเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปส่ง quest กันตรงนี้นะครับ แล้วก็รับ quest ต่อเนื่องเนาะมันก็จะให้ไปทางซ้ายต่อนะครับก็จะไป map หมูป่าไฟนะครับอย่างที่บอกไปนะครับ อ่ะนี่นะครับเจอหมูป่าไฟแล้วนะครับแต่ว่ารู้สึกว่า map เนี่ยมันจะเป็นหมูป่าที่ผสมนะครับมันมี2ชนิดเนาะให้เราไปทางซ้ายนะครับไปทางซ้ายอีก map หนึ่งนะครับ อ่ะนะครับเราก็ไปทางซ้ายอีก map หนึ่งเนาะก็จะมี quest ให้รับอีกนะครับเราก็รับให้หมดนะครับเนาะเพราะว่ามันเป็น quest ต่อเนื่องนะ ถ้าทำทีเดียวมันได้หลาย quest พร้อมกันเนี่ยมันก็จะเลเวลไวนะครับแป๊บเดียวนะครับ นี่นะครับ ตีหมูป่าไฟเลย200ตัวนะครับเช่นกันนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นเก็บเขี้ยวนะเก็บเขี้ยวที่มัน drop นะครับผมเร่ง speed เลยนะครับ นี่โอเค เหมือนมอนจะเยอะกว่า map ไอตัวหมูป่าเหล็กเนาะ นะครับ quest ขึ้นไวมากนะครับ เห็นไหมใกล้60แล้วนะครับ59 33% แล้วนะครับ ข้างล่างนี่มอนเยอะแฮะ วนไปข้างบนบ้างนะครับเดี๋ยวมอนมันไปเกิดข้างบนหมดนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับไม่ต้องงงนะครับว่าเอ้ยทำไม เขาถึงเลเวล200อะไรกันเร็วมากนะครับเพิ่งเปิดแป๊บเดียวเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นผู้เล่นที่เขาเล่นทาง Closed Beta มาก่อนนะครับ เขาก็จะสามารถเอาตัวจาก Closed Beta เนี่ยมา Open Beta ได้1ตัวเนาะพร้อมไอเทมด้วยนะโอ้โห ถ้ารู้อย่างนี้นะเราเล่นตั้งแต่ Closed Beta ใช่ไหม ก็สบายแล้วนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ ถึงเรามาเล่นตอน Open Beta นะเราก็สามารถตามทันได้นะครับอาจจะแค่ ทำรายได้ช้ากว่าคนอื่นนะครับช้ากว่าเยอะเลยนะครับเนาะแต่ก็สามารถตามทันนะครับ Maple มันเป็นเกมแบบเรื่อยๆชิวๆอยู่แล้วนะครับเนาะเราไม่ต้องแข่งกับใครเท่าไหร่นะครับแต่ถ้า เนื่องจากมันเป็นเซิร์ฟ NFT ใช่ไหมแล้วเพื่อนๆอยากจะทำเงินเนี่ยเราก็ต้องแบบขยันฟาร์มเพิ่มเข้าไปเข้าอีกนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่มาตอน Open อะเนาะอย่างผมเนี่ยก็มาตอน Open นะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับเรากลับเมืองเลยนะครับ นี่นะครับเรากลับเมืองเลยนะครับแล้วก็มาส่ง quest นะครับ อันนี้ส่งไปนี่ไงอ่ะส่ง quest ก่อนนะครับ อ่ะแล้วมันจะมี quest ต่อเนื่องเนาะ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะทำไหมนะสมมุติว่า up level แล้วก็ไม่ต้องทำนะครับ น่าจะขาดนิดนึงให้รอบนี้นะครับ อ่ะส่ง quest ขาดอีกนิดนึงนะครับ หรือเปล่านะครับ85ละ 85% ละนะครับ เดี๋ยวเราตีหมูกลับไปตีหมูป่าหรืออะไรอีกสักนิดนึงก็น่าจะอัพไหม เดี๋ยวดูก่อนนะลองส่งก่อน โอเคไม่ต้องนะครับส่ง quest ปุ๊บ60เลยนะครับงั้น เราก็เปลี่ยนอาชีพกันเลยนะครับ นะครับได้คลาส3สักทีเนาะ ง่ายมากนะครับคลาส3มันจะมีหัว หลอดไฟขึ้นบนหัวใช่ไหมเราแค่กดคุยนะครับ แล้วก็มันจะส่งไปเปลี่ยนคลาสให้เลยง่ายมากนะครับเซิร์ฟนี้ นี่นะ warp เลยนะครับ The voice is my head นี่เห็นไหม warp ให้เลยอัตโนมัติไป
Good-natured warrior. You have the
ข้ามๆได้ไหมข้ามๆได้ไหม
be awakened. Remember your heart's desire to help those in need. Your heart is the seed
อ่ะเราต้องรอ quest สักนิดนึง นะครับอันนี้กดข้ามไม่ได้เนาะ
grow and flourish.
นะครับ แล้วเราก็กดตรงสมุดบนหัวนี้นะครับ นี่จะว้ามาที่เปลี่ยนอาชีพครับ เราก็จะกลายเป็นพระคลาส3นะครับ ไม่เฮ้โอเค เรียบร้อยนะครับอ่ะเอ้ยอันนี้อะไรผมไปรับ quest ซาคุม เรียบร้อยนะครับอ่ะออกก่อน อ่ะนะครับจากนั้นเนี่ยพอเรา60นะครับเราก็ไม่ต้องไปส่ง quest ต่อแล้วนะครับตรงเนี้ยนะครับเอ้ยผมยังส่ง quest ไม่หมดด้วยซ้ำนะเมื่อกี้ เราจะไปส่งให้หมดก็ได้นะเผื่อแบบ ไหนๆก็ทำแล้วใช่ไหมมันจะได้ XP ถูกปะแต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า60แล้วเนี่ยยังไงเราก็ต้องไป map Mushroom Quest ตรงนี้นะครับตรงนี้ เนาะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปต่อไปแล้วกันครับเดี๋ยวผมจะทำพาผ่าน Quest Mushroom นะครับเนาะมันก็น่าจะจบที่ประมาณ65นะครับจากนั้นเราก็จะไปต่อที่ Sleeping Wood เนาะเพื่อที่ให้อยู่ถึง70เลยนะครับโอเคไหมนะครับอาจจะมีการตีไดโนเสาร์เล็กน้อยเนาะแต่ว่า ถ้าไม่ต้องยืนฟาร์มเนี่ยทำ quest หมดไปเลยเนี่ยมันอาจจะไม่ถึง70นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการตีไดโนเสาร์นิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับ quest ต่อไปเนาะก็คือ quest Mushroom นะครับผมโอเควันนี้สวัสดีครับ